ไอบีก็ใจแงมอยู่บ่จำไม่ให้ดีสมาสิีพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาเจอกับสองนิ้วสาวลาห่างหายกันไปดนโนแล้วเราพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมนี้กัแม่จัดหอกเย็ดตอยหน้าสาวเด้อออกแามก็เลยว่ามาดิบหน้าหน้าสาวพาแม่มาดิบหน้าสาวเหมือนกัาเผ็ด ผูเขษนางฝาเนาะไปเหยียดอาสูรมาแต่ประเทศไทยผมได้หนิเนาะนี่ทุกอย่างนี่สร้างเสื่อเฮขษยังมาแต่ทางฟังไทยเบิดยู่เขษขอเฮ็ดแต่ก็เลียงสิได้เบื่อสิได้เงินหมูใครไปเกียร์ได้ไหมเ็ดโลนึงอ่าสามสิบห้าเขษหนึงร้อยหนึ่งสามสิบห้าเขาเก็บอ่าห้าสิบบาทเนาะห้าสิบไปบาทเนาะโลหนึ่งเนาะนี่เดนนี่เดนมาเบิ้งที่นี่นี่กระขี้เรื่อยโอู้ อันนี้จางีพับดำเอาเลยสิอ่ะขึ้นแปดสุท้ายเอานีมาหาเงินพิเศษน้ำหนักเช้านี่คาผู้ใดคากับเข่าอ่ะนี่กระดังเกียมกระดังเกียมกระดังเกียมเก็บขึ้นใส่ดอเชืมาเรียนใส่ตูอ่าสช้า ลิงค้ำเพักิน่องอยูัานหนาท่าอันนี้เอากันปินกลดในกล่องอยู่อ่าอ่าอ่อ่าออาเ็ดมือนนีือี่านอ่าลิงคํำนี้ออกงานเบิดมือได้เมือนี้พอได้ออกงานได้นี่เห็ดซอยน่ซาวนี่เอออาิตนาะซาชิฮหยคา นำมันหลดไปเห็ดเวียยเด้ไปเี้ยก็ไ่ามหลียบพี่ไปเห็ดเวียยบ่ท่านเดียมีเงื่อนเดือนกินมหาขออันเห็ดเวียกน้ำมันาค้นอันเห็ดไปเดือนเพราะอะไรเไเงื่อนค่ากับเขาุ เป็นเป็นอาชีพที่ว่าธุรกิจในเติบ์เลยเป็นเป็นหนึ่งเดียวแบบหนึ่งเดียวในเมืองปารีสเลยแลยได้รับหนึ่งนะนี่ได้รับหนึ่งนะได้รับหนึ่งของเมืองปารีสเลยที่าปลูกเพชรนี่ก็เฮ็ดนางสาแล้วก็เฮ็ดบดเนาะสกเฮ็ดขาวเฮ็ดขาแกนก็เนีเลี้ยงนกกระทะเดี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เป็นเกษตรกรที่ว่าอาลการงานสร้างอีกอันหนึ่งเนาะเป็นอาชีหนึ่งเดียวของคนลาวที่ว่าหาเงินได้มื่อนึง ได้ร้ายตืบเนาะได้ร้ายท่านบาทตืบกลุ่มอยู่กลุ่มกินกลุ่มอยู่กลุ่มกินเดือกับพ่อได้่เมียนไว้ใส่ธงพ่อได้ไปเที่ยวพ่อใหญ่ไปเที่ยวประเทศไทยกินอีสังกินซาบูเออแต่กระไทยที่ที่เอาแต่แง่ไปดีกับลาไงพ่อใหญ่หัดตีงงเงี้ยงงงเงี้ยเนาะอะไรนี่ก็คือทุกอย่างนี่กับแม่นเป็นอาชีพหนึ่งที่ว่า คนลาวเฮาแบบขวนเห็ดทั้งว่าเป็นอาชีพที่ว่าบ่มีหนา้ามีตานไมสังคมปานใดแต่ว่าก็ได้แต่ว่า <ใน S 2> มีเงนินมีเงนิ<ม>งนในถุงทุกวันมีนเงินเข้าทุกมือ้อเนาะก็ะือว่าดีกว่าที่ว่าเฮ็ดหล่าเหตุการ์ขี้ดิ้งเห็ดอยู่แต่ว่าขั้นในเหตุแต่ยังหน่อยไม่ก็ดีคนละแบบแบบอันนี้ก็ดีอีกแบบนึงมันใส่เรือใส่แห้งสูดส้นต่ว่าเงินกะา่นอนข,องของังมาดีเนาะเดี๋ยวนี้ได้ก้นกะหันมาเฮ็ดทั้งอาชีพ อ่าเป็นเห็ดเบี้ยครับผักรัดแน่นะกายอาชีพเสริมก็คือเป็นการผูกฟังเหรียญซัดเนี่ยเพราะอะไรเป็นอาชีพเสริมทรวงเงินเพิ่มเขาต้องอยตั้งแต่เงินเดือนมันกรบโดได้เนาะโบกุมโบกุมบกุมกินปันไดเนาะมันก็ต้องละเอ็ดแบบนี้เสริมเนาะพันเพี่น้องเนาะนี่แหละคืออาชีพนี้ก็ยังมาเสริมเนาะไม่ชอยเียนหูไปแต่หากว่าอารมณ์กดขังนาเนาะกนะหากว่ามีเฮือมีแเฮสูไว้กับจะไม่เยนเอาควงหูน้ำเพลินนาะเพราะว่า เพป็นกะถือว่าเฮ็ดกะถือว่าดีแหละแต่มันกจต้องเฮยเนยกับสูเนาะเพื่อเงินคู่มื้นกัสูเพื่อเงินแเดบิสูสูเพื่อทองเพื่อใส่นี่เดะบ่แม่นเพื่อเงินสูเพื่อทองเพื่อใส่เพื่อความกินอยู่รอดความหากินอยู่รอดของชีวิตคนเฮาอ่าถนัดน่าจบบ๊ายบาย ขอบใจเลยอีฟ uh uh nah uh ีทุกคนที่ว่าได้มาติดตามสองสาวดิ้งสาวเล่าเนาะเออเดียวนี่เพิ่นกาโอ้ยสู่สดนนักแล้วเพิ่นเกี่ยมสู่ชีวิตเด้เดิมต้นห้าเงินห้าคัออกจากพอจากเวบ่ไไ้ใส่เงินนะพอนะแม่จากเป็นแข่งเป็นค้าของตัวเองสู่สดหาเงินห้าคัมมาลเนาะ ยัยเดะไม่ไปเดเวลาจะได้ F412 ฮ่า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 ่าไปจีบะยายเรียบร้อยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้องนี่เห็นบ่เห็ดมันออกมาเห็นบอกเฮเขาจะมันจะหลอกเก็บยามเสาเนี่มันก็สิเมื่อยใน่ลูกเล็กตื่นเสาเลยพ่อแม่พี่น้องเออต้องดูดีจึงเฮ็ดได้เด้อนี่เดี๋ยวเห็ดมันออกมาแบบนี้เนาะ เม,มื่อยเฮียนกับเมื่อยเห็ดเบียมันกับเมื่อยควาะแบบเด้อนี่เด้อเพื่อสิได้เงินของหมูมันมันเป็นของง่ายนอกจากจะมาหลอกเก็บเห็ดแบบนี้แหละขั้นมื่อยมันออกรลายกับได้เงินรลายมื่อยออกหน่อยๆกับได้เงินน้อยเล่เห็ดของเพื่อนเนาะนี่มัดนี่มาหลอกเก็บด่วนี่มันออกมันมาหลอกเก็บนี่เห็ดนางฟ้าแต่หนุกกระทะก็ห้องอยู่เฮ้ยบังมีเมื่อได้ดิ้งเอาไปให้ หมูยุชุกเสริเนาะกินย่างไงเฮียติบหน่ำกะมีอันนี้บนตบไข่เอ,อิดบนนกนกเพื่อนนอกน,ก,น,น,ก,นกกะท่าดินตะกวงกว้าง,างดินเพนื่อนเอียงเงกะมีนี่มาเขียบมากันนี้จะมังมีจ่จ้ะจะได้วานบ่แซ่บใส่สุดยอดมังมี่อีหยังเนี่ยมังมี่นงัง มานางขนนุนมีนังมาขนนุ่นบ้านจนเย็นหวานจนเดูดแต่ยานหวานจนเย็นใช่ไหมครับเกินหวานจนเย็นนี่เป็ดไก่เพื่อนิ้วบึ้ดซ้ำสิกินเป็ดกระตูบง่ายยังเป็ดเพื่อนหมกควบหมกเผามีเบิึ้ดผนดินกวางควังเมพี่น้องคุณเมเก็บเห็ดเนี่ย มาเด้อสบายดีสบายดีเอฟซีถูกขู่ทุกคนมึงมาเด้อมาเด้อมาเก็บเห็ดเด้อมาเก็บเห็ดเด้อเฮ็ดนั่งฝากระดังออกนี่เห็นม่มันออกนี่นี่มันออกน้อยนไอ้นี่นี่งามไปกล้งนี่โอ้ตันี้เขาเอาปากมันออกเลยเนาะแต่มึงนีปากเล่มันออกมันเย็นดีมันออกดีนะแม่เนาะมาเด้อมาเด้อมาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อเก็บเห็ดนั่งฝาคือบัเห็นผัวกหมืนนั่นแม่คือว่าเรามีเห็ดนั่นนะ เ <C> e <at> พ็ดเขาท่นมาท่านออก,อกมาเพื่อปลูกใหม่โอ้มีแมงเงิเต็มเลยแมงบกุกเห็ดนี่ขั้มันเย็นมันออกดีเนาะเขาเห็ดเทียวหนึ่งนี่มันออกลายขั้นเก็บไดรลายคั้นอะไรเป็นรอยกั้นกิโดคั้นมันโอบออกกลุกทื่นเน๊ะน้อยนะเ <c oughs> <C> e <at> ราชีลุกทื่นแต่ <C> e <at> ขั้เนี้ยเพ,พิ่นเห็ดเป็นเพื่นช้านนะ่ะเพิ่นหูวเบิ้ดอืะ วิธีการห้องมันเอียงเป็นกระหูเบอรเดนี่งามห่ามกินเหามะเอาเป็ดขัวยุทธายงก็สซูแปงทอดจะหากบริสุท์ดอกยีฟางลาบบุคอยเห็ดจังสันดอกขนลานี่มากหนึ่งมากแกงหนึ่งแกงหนึ่งจำแจ้วอุ้ยเบื้องนี่เฮงช่วยเป็นชวยเบื้องะเห็ดนางฟาเอานั่งเอาคุณเมย์เปนั่งเอกเอ็มีก่อน เอาเขาก็มาเด้อมาเด้อพี่น้องสิบ่พ่อราบ่โลนึงของเขาหน mm. <t iny> <t iny> ิน่าดายเราหามาเก็บเองเก็บเก็บมะกินเก็บมะแกลงมะแรงถ้าก็เก็บแต่ซ้ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้ยบริเวดคลิปโดนหูซึกว่าตุ่ยขึ้นแต่กะเถาขึ้นเว้ยอืเถาขึ้นไหนดิอืย์ดายดายดายแห้งยืบเบืองบุกไลให้มิดเตสวย